ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเซิร์ฟ 552 เป็นวันเสาร์นะ เพราะเสาร์ที่แล้วผมแจก ID เซิร์ฟ 551 ไปแล้วก็บอกว่าเสาร์นี้จะแจก ID อีกนะ เดี๋ยวผมมาแจก ID เลยแล้วกัน มีกี่ ID รอติดตามชมนะ อันนี้เซิร์ฟ 552 นะ ดูคลิปให้จบนะ ID อาจจะอยู่ในคลิปนี้นะ นี่ครับตัวแรก เพชร 4,000 นะ ของประมาณนี้ ไปดูที่กระเป๋านะ ตัวแดง 21 นะ ตัวเหลืองอีก 23 ตัวม่วง 1 ใบ เรามาซื้อตรงนี้ได้อีก 1 ใบหรือเปล่า หรือซื้อไปแล้วนะ อ๋อ ซื้อไปแล้ว ประมาณนี้เลยนะ ID เดี๋ยวผมจะสุ่มไว้ในคลิปนี้แหละ แล้วไปดูอีกตัวหนึ่งนะ อันนี้อีก ID หนึ่งนะ ผมแจกทั้งหมด 2 ID อันนี้อีก ID หนึ่งสำหรับใครที่ดูคลิปจบนะ เผื่อใครไม่รู้ว่ามี 2 ตัว ประมาณนี้เลยนะ เวลาประมาณกี่โมงเนี่ย ดูก่อน 3:25 นะ ตัวมีประมาณนี้เลยเหมือนเดิมเป๊ะ ยังไม่ได้เปิดนะอันนี้ ดูคลิปให้จบนะ สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะ จะมีกิจกรรมเร็วๆนี้นะ